สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันแรกของปีใหม่นะคะ First working day of the new year เช้าวันแรกของปีใหม่นี้ เราอะค่ะจะต้องตื่นมาอย่างทรงพลังแล้วก็มุ่งมั่นที่สุด มั่นใจว่าช่วงระหว่างปีใหม่อะค่ะ พวกเราหลายคนน่าจะได้ครุ่นคิดว่าปีใหม่ปีนี้ต้องการที่จะทำอะไรแล้วก็ทำอะไรให้สำเร็จ ปักธงเอาไว้เพราะชีวิตของคนเราต้องมีธงนะคะ เราจะได้รู้ว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางไหน พอเราปักธงเอาไว้แล้วว่าจะต้องทำอย่างไร ก็กลับมาที่วินัยในแต่ละวัน เพราะว่าความสำเร็จวัดกันที่วินัย ความสำเร็จชีวิตที่ทรงพลัง วัดกันที่ว่าแต่ละวันนั้นคุณทำอะไร ในช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วครัวค่ะ ต้องดูแลตัวเอง เนื่องจากครัวไปผ่าตัดอะไรมานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เลยยังออกกำลังกายไม่ได้ อีกหลายวันเลยทีเดียว น่าจะจนถึงเกือบๆสิ้นเดือนมกราคม แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยค่ะ ครัวก็จะคีปฟิตด้วยการดูแลอาหารของตัวเอง ให้เป็นอาหารที่ดีหลังจากที่ไปเละเทะมามากแล้วในช่วงปีใหม่นะคะ ช่วงนี้ครูพึ่งลดน้ำหนักลงไปจาก 59 กิโลกรัม ลงมาเหลือ 53 กิโลกรัม และก็มุ่งหน้าสู่ 49 กิโลกรัม ดังนั้นในปีนี้ 2 เดือนนี้นะคะ เป้าหมายของครูก็คือไปยืนร่างกายคีปฟิตอย่างแข็งแรงที่สุดที่ 49 กิโลกรัม ตื่นขึ้นมาแต่เช้านั่งสมาธิแล้วก็ย้ายออกกำลังกายไปออกกำลังกายตอนค่ำนะคะ นั่งสมาธิตอนเช้า อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าทำผมให้เสร็จ แล้วก็ออกไปทำงานตอน 8 โมงเช้าค่ะ เพื่อให้ลูกน้องของเรารู้สึกทรงพลังที่สุด วิธีการก็คือจะตื่นเช้ามากกว่าเดิม ทำงานอย่างเข้มข้นมากกว่าเดิม ไปถึงออฟฟิศเกาะติดโต๊ะออฟฟิศตัวเองตั้งแต่ 8 โมงเช้าทุกวัน สำหรับพวกเราล่ะคะ ตั้งเป้าหมายไว้ว่ายังไง วันนี้จะทำอะไรให้สำเร็จ แล้วก็ในปีที่แล้วนะคะ เราอาจจะทำงานด้วยคอนเซปต์ แต่ปีนี้ค่ะ เป็นปีแห่งการลงรายละเอียดนะคะ กลับมาดูแล operation ของเรา กลับมาดูแลรายละเอียดของงานของเรา ในฐานะเจ้าของกิจการไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า ทั้งคิดคอนเซปต์ในฐานะของการเป็นผู้นำ และการลงรายละเอียดอยู่ดีทุกอย่างในรายละเอียดของธุรกิจของเรา เราอะค่ะจะต้องจำได้อย่างขึ้นใจ แม่นยำราวกับมองเห็นทะลุปลุกปลงในทุกส่วน เพราะว่าไม่ว่าลูกน้องจะตั้งใจอย่างไรก็ตาม แต่เซนส์ของเจ้าของกิจการก็จะแม่นยำกว่าเสมอ เพราะฉะนั้นลงไปดูแลกิจการของตัวเองในระดับรายละเอียดทั้งเจาะลึกและก็อย่าลืมดูภาพรวม ตั้งธงภาพใหญ่เป็นผู้นำที่ดี และที่สำคัญกำหนดเป้าหมายไว้ให้ชัดเจนว่าปีนี้เป็นถึงปีหน้าต้องการอะไร สู้ๆค่ะทุกคน